เป็นคนชอบลุ้นน่ะ งวดเนี้ยมาแน่
แบงค์โรยแป้งเลย
ได้เลยพี่จะได้เห็นเลขชัดๆโรยต้นไม้มึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ย เอาน้ำแดงมาหน่อย
ถวายหน่อย
เอามาไหว้เจ้าที่ปะโถ
กินทำไมอ่ะ
วิ
เห็นเลขเหรอวะ
มดกัดสัตว์เอ้ยอยู่เนี่ย นี่กระดกอะ นิดเดียวโอ้โห ควายเดเคอาร์ปิดเลยก็ได้ไม่ดู
ไม่เป็นไรมีอีกครึ่งหนึ่งพี่สองลูกเอง
นี่ไรดาว
ไม่พี่เดินไปดิ
โอ้ตายแล้ว
อะไรพวกมึงวะ
เนี่ยสองปุ่มอ่ะพร้อมกันน่ะ
เป็นงานเลยว่ะ
ขึ้นลงไง
โอ้ตายตายกระจอกมากกระจอกมาก
เล่นเองไหมพวกมึงเล่นเองไหม
เค โอ
โอ้โหแพ้อีกแล้ว
โอ้กระจอกรออีกทีไหมล่ะเอ๊ะ
ไม่ได้ลุ้นเลยว่ะเฮ้ย
ถ้าอยากลุ้นนะไปนี่ดีกว่ายิ่งกินยิ่งได้ลุ้นง่ายกว่าเยอะ
The Icon Group กับแคมเปญยิ่งกินยิ่งได้ลุ้นรวมมูลค่าของรางวัลกว่าสามล้านบาทติดตามการลุ้นจับรางวัลแบบไลฟ์สดได้ที่เพจ Facebook ของบริษัท The Icon Group
รถแมนทองกระเป๋าหลุยส์วิตตอง จับรางวัลวันไหนอ่ะ
จับรางวัลครั้งต่อไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะจ๊ะคนที่ยังไม่ส่งชิ้นส่วนรีบเลยรถยนต์คันนี้ Mercedes-Benz A-Class สองร้อย อาจจะเป็นของคุณก็ได้
นี่
จับรางวัลครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ห้ามพลาดผู้โชคดีอาจเป็นคุณ